เออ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 เว้ยเว้ยเว้ย
พวกแกสองคนทำอะไรเนี่ย ดูสิตัวฉันเปียกหมดเลยแบบเนี้ยจะไปสอบยังไงล่ะ
โอ้ยก็ดีสิสงกรานต์
ก็วันนี้วันสงกรานต์เดือดร้อนอะไรอ่ะ ใครๆเขาก็เล่นกันเนาะพี่ชอบ
ใช่
หยุดเลยนะ พวกแกสองคนทำแบบนี้เนี่ย ฉันไม่ยอม มันหมาหมู่กันชัดๆฝากไว้ก่อนเถอะ รออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะกลับมาเอาคืนอย่าหนีไปไหนเลยนะ
อุ้ยกลัวแล้วจะไปไหนหรอ กลัวหมดแล้ว
ต่อดีแน่
โอ๊ยจะไปไหนอ่ะ จะหนีไปฟ้องแม่เหรอจ๊ะ
รีบกลับมาเอาคืนแล้วกันนะ
รอตรงนี้แหละ เพลงมัน
เอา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 
นาไม่เจอน้องสาว อะไรเนี่ย
นี่เนี่ยฟิวฟิว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่เธอมาสาดน้ำใส่ทำไมเนี่ย
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าสิ่งที่ฉันฝากไว้ ฉันมาเอาคืนไอเดียคนจริง แกรู้จักไหมฮะ
โอ้ย
กล้าจะมาทำฉันเกลียดพวกแกก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
แล้ว ต้องเอาคืนโอ้
หยุด วันสงกรานต์ใช่ไหมดังนั้นอ่ะเราก็ต้องฟอร์มทีมกันพวกแกทำฉันเปียกแล้วอ่ะยังไงก็ต้องขออยู่ที่
โอ้ยน้องจะมาจอยน้องจะมาจอย
ไปเลยงั้นเราไปหาเหยื่อรายสงกรานต์ต่อไปกัน
อย่างแรกต้องมาสอนท่าเต้นก่อน ช้างสะบัดงวง เทเลยไปหาเหยื่อกันเถอะ
ไปไป
ไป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 
เป็นยังไงล่ะสงกรานต์บ้านเราเนี่ยมันสนุกสุดเหวี่ยงเลย
สงกรานต์เชียงใหม่สนุกจริงเลย
มากเลยอ่ะ
เอาเลย
เลย
โอ้ยคนข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เป็นชาวต่างชาติด้วยอ่ะแบบเนี้ยฉันว่าต้องทำให้รับรู้ถึงรสชาติของสงกรานต์
ถูกต้อง
แต่เดี๋ยวพี่นี่ฉันไม่กล้าไปฉีดเขาหรอกนะถ้าเกิดเราไปฉีดเขาแล้วโดนด่าขึ้นมาทำยังไงล่ะ
โอ้โหมันฟังไม่รู้เรื่องหรอกน้ำมันจะกระดกกระกุ้ม รู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่อง
เห็นไหมว่าอะไรมันด่าไม่เจ็บหรอกเนี่ย หลับต้องหลับรู้ไปเลย
น้ำหน่อย
เต็มพร้อมเต็มพร้อมเต็มพร้อมคนเต็มพร้อม reload reload 3 2 1ไป
พวกแกทำอะไรของแกนะฮะไอ้พวกเด็กบ้า นี่เห็นไหมว่าฉันกำลังจะไปทำงาน และข้าวของของฉันเนี่ยที่เสียหายไป พวกแกจะทำยังไงฮะ พวกแกนี่นิสัยแย่จริงเลย
ร้อน
อย่าออมอย่าออม energy เล่นต่อสิ
มือแรกของการเล่นสงกรานต์
นี่ฉีดเลยฉีด
เฮ้ยอย่าอาย จับได้ปะ
จริงด้วยอะ
ได้สิ
นี่มันเคยยืมตังค์ฉันแล้วอะยังไม่คืนเลย
ตอนเด็กนะเหยียบเท้าฉันด้วยฉันละแค้นจริงๆเลย
ใช่มันเคยทำเสียงใหญ่ใส่ฉันอย่างนี้ต้องจัดการ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เอ้า
ก็วันสงกรานต์
สงกรานต์ไงจ้า
พวกแกฉันรู้ว่าสงกรานต์แต่พวกแกไม่มีมารยาทเลยนี่มันร้านอาหารนะที่สำคัญอะข้าวมื้อแรกของฉันเปียกหมดเลยเนี่ยไอ้พวกไม่มีมารยาทไม่มีมารยาทไม่มีมารยาท
นี่หยุดก่อน นี่ พวกแกมาเสียงดังโวยวายอะไรหน้าร้านฉันเนี่ยฮะ
นี่ คุณคือใครคะ
คุณมานั่งร้านผมแล้วคุณไม่รู้เหรอว่าผมเป็นใครอ่ะ
คุณคือ
เจ้าของร้าน
หยุดพอได้แล้วพวกคุณอะ เสียงดังโวยวาย ร้านอื่นเขาเดือดร้อนหมดแล้วเนี่ยดูดิเปียกหมดแล้วเนี่ย แล้วใครจะรับผิดชอบ
คุณเจ้าของร้านคะคือไอ้พวกสามตัวเนี่ยค่ะอยู่ดีมันก็วิ่งมาสาดน้ำ
หยุด พวกแกสามคน ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
ไป
ออกไป
เพราะฉะนั้นแล้ว
แกก็ด้วยออกไปจากร้านฉันได้แล้วไป
แกฉันไม่จ่ายเงินคุณหรอกนะ
อะไรกันวะเนี่ย
คนมันไปไหนหมดเนี่ย
นั่นสิฉันอะอยากเล่นน้ำอยากฉีดน้ำแกฉันชอบฉีด
ปะแป้งขาวเชียวแสดงว่า
อยากเล่นสงกรานต์
พัสดุมาส่งครับ
เฮ้ยโอ้
สงกรานต์วันสงกรานต์
นี่แกเห็นไหมกล่องพัสดุของฉันน่ะขาดหมดเลยแล้วทีเนี้ยฉันจะส่งลูกค้ายังไง แล้วฉันจะเอาเงินไหนจ่ายแทนลูกค้าเนี่ยฮะ
มาสงกรานต์เขาก็ต้องเล่นงามกันทั้งนั้นแหละมันไม่ผิดหรอก
จริงจะมาอยากสั่งพัสดุอะไรวันนี้ล่ะ
ต้องรับผิดชอบรับผิดชอบอะไรไม่มีสงกรานต์เล่นกันไม่ผิดหรอก
ใจไหม
สงกรานต์ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
สาดน้ำใส่กัน
ไม่ผิดโว้ยไปเลย ไปเร็ว
อย่าบังฉันสิชอบ
เจอเป้าหมายแล้วว้ายรุ่นนี้แหละ
จริง
ของถนัด
ถ้าจะไม่เคยเล่นน้ำ
ไป
นี่เล่นอะไรกันนะคะ
เล่นสงกรานต์ไง
วันสงกรานต์
สงกรานต์ในวัดในวาเขามาทำบุญกันมาสาดอย่างนี้ได้ยังไงคะเนี่ย
เอา อากาศมันร้อนทั้งขยมทั้งพระทั้งเณรก็ต้องอยากเล่นน้ำกันอยู่แล้วป้า
ถูกต้อง
แล้วเนี่ยน้ำที่มันหล่นลงไปในอาหารเนี่ยจะถวายพระได้ยังไงฮะ
ก็ดีสดคล่องคอ
นรกจะกินกระบาล หัวแกเป็นแทนแม่หล่อนหรอก แล้วอย่างเงี้ยจะถวายพระได้ยังไงล่ะทีเนี้ยบาปพวกแกจริงๆเลยเนี่ย
ไม่อยากบาปอ่ะขอโทษได้ไหมล่ะ
ฉันขอโทษนะจ๊ะ
อะเห็นแกเด็กที่เมื่อวานซืนไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร พวกเนี่ย เปียกอย่างเงี้ยจะกินได้ไงเนี่ย เอางี้แล้วกันเล่นน้ำมาทั้งวันเนี่ยถ้าทางจะหิวกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่เลยเมื่อกี้ก็ไม่ได้กิน
แล้วน้ำที่เอามาเล่นเนี่ยน้ำสะอาดไหม
เฮ้ย
สะอาดกองสารส้มอีกหนึ่งชั้น
ถูกต้อง 100%
ไหนๆก็ถวายพระไม่ได้ละงั้นเดี๋ยวให้พวกเธอกินเลยละกัน
โอ้ยจริงเหรอดี ของหวานของหวานช่วงนี้ต้องการของหวาน
กินด้วย
ค่อยๆกินค่อยๆกินไม่ต้องรีบมีเยอะแยะค่อยๆกิน
ป้าทำไมอาหารถวายพระเนี่ยมันถึงอร่อยอย่างนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิทำจนฉันอิจฉาพระไปหมดแล้วเนี่ย
ฉันจะกินข้าวแทนพระเลยเนี่ย
อาหารถวายพระมันต้องดีเสมอล่ะลูก แต่ว่าอาหารที่มาให้พวกแกกินวันนี้ มันคืออาหารหมา
อีป้า ป้าไม่ให้พวกฉันกินทำไมเนี่ย ไม่อร่อย
ล่ะ วันนี้แกสามตัวเที่ยวได้แกล้งคนอื่นเขาหัวซอยท้ายซอยเขาเดือดร้อนกันไปหมดแล้วอ่ะโดนกับตัวซะบ้างอ่ะเป็นไงรู้สึกยังไงกินอาหารหมา
ก็ไม่บอก
นี่แล้วแกคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะเอาอาหารแบบนี้ใส่ถาดไปถวายพระฮะฉันก็ต้องใส่ถ้วยสวยๆใส่อะไรอย่างดีไปถวายพระไม่ได้ใส่ถุงอย่างนี้โง่โง่โง่
โอ้ ทำแบบนี้ได้ไงทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย
ทีหลังจะได้รู้ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
ไม่กินแล้ว
ไอ้ด่างไอ้พวกนี้ไงที่มันขโมยอาหารเองกินนะ
โอ้ ไอ้ด่างไอ้ย้อย เอาไปกินเลย
ป้ากินเลย
เสภา อะไรเนี่ย ทุเรียนเหรอ
ก็มันถึงฤดูมันแล้วอะแม่ เดี๋ยวนี้ใครๆเขาก็กินกันน่ะ
ไม่ให้เอาเข้าบ้านนะไปให้ข้างบ้านเลย ไม่ให้เอาเข้าบ้าน
เอ้า ก็บ้านหนูอยู่นี่จะให้หนูไปกินที่ไหนอะ
ไม่ให้กิน ไป กฎระเบียบของแม่ทุเรียนห้ามเอาเข้าบ้าน
ก็
เพราะแม่ไม่ชอบ
แม่ก็มันซื้อมาแล้วว่าลูกตั้งหลายร้อยนะ
เรื่องของแก แม่ไม่เกี่ยว ไป ว่าแล้วยังไม่ไปอีก
เอ
ไปเลยลูกคนนี้นี่
อทิ้งก็ได้
น่าโมโหนักเชียว
ซ่อนไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
ร้อน กลิ่นอะไรเนี่ย เสภาแม่ว่ากลิ่นมันเหมือนทุเรียนนะ
อะไรแม่
กินทุเรียนหรือเปล่าเนี่ย
ก็เอาไปทิ้งวันนั้นแล้วไงเมื่อเช้าแล้วไง
อย่าให้รู้นะ
หลอนไปเองหรือเปล่า
ไม่ร้อน
แม่ทำกับข้าวเผื่อหนูเลยนะ
อืม
เฮ้ย ทุเรียนหายไปไหนวะ แม่
ว่าไง
แม่เอาทุเรียนหนูไปทิ้งเหรอ
แม่จะทิ้งทุเรียนแกทำไม ฮะ อ๋อ แอบซ่อนทุเรียนใช่ไหม
แม่เอาทุเรียนหนูไปทิ้งใช่ไหม
แม่จะทิ้งทุเรียนทำไมแล้วแกทุเรียนมากินใช่ไหม
แม่ ก็แม่เคยบอกหนูว่าหนูอยากกินอะไรหนูอยากได้อะไรก็ให้หนูเก็บตังค์ซื้อเองอะแม่รู้ไหมหนูเก็บเงินมาทั้งเดือนอะ
ว่าไง แต่แม่เกลียดทุเรียนแกไม่เข้าใจเหรอไง ฮะ
แต่หนูก็รักทุเรียนไงแม่ไม่เข้าใจไง
แม่ไม่เข้าใจแล้วแม่ก็ไม่ให้แกกินด้วยแล้วแม่ก็ไม่ได้เอาไปด้วยเข้าใจหรือเปล่า
หนูไม่เข้าใจ หนูอยากกินหนูจะกิน
ไม่ให้
แม่เอาไปทิ้งไว้ไหน
ไม่ทิ้งแล้วก็ไม่ให้
แม่ เอาไปทิ้งไว้ที่ไหนแม่บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่เสภาแกเพี้ยนไปแล้วเหรอไงแค่ทุเรียนเนี่ยนะต้องมาโกรธแม่ขนาดนี้ฮะ
ก็แค่ทุเรียนอะทำไมแม่ต้องห้ามหนูขนาดนี้ด้วยอะ
อยู่ในนี้มั้งเอาไป เพี้ยนไปหรือเปล่าแค่ทุเรียนลูกเดียวเนี่ย
แม่
อากาศมันร้อนเกินหรือเปล่าเนี่ยฮะ ก็เห็นใจกันมั่งว่าคนไม่ชอบกินอันนี้มันขยะ มันจะทุเรียนอะไรดอมมันสิ ถ้าเป็นทุเรียนน่ะฉันไม่ถือแล้ว
ทำไมแม่ต้องเอาไปทิ้งด้วยอ่ะ เอ้า
ซื้อมาให้เหรอมาร์ค
นี่ขโมยไปเหรอเฮ้ย
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
นี่
พี่เสภาใจเย็นก่อนผมอยู่ข้างบ้านพี่มาตั้งนานผมจะขโมยของพี่ทำไม
เออก็นั่นไง
เราเป็นพี่น้อง
สาวมาซ่อนในหลุมอ่ะ
เดี๋ยว
พี่ฟังผมก่อน ทุกคนฟังผมก่อน คืออย่างนี้
ได้กินทุเรียนไหม
นั่นดิ
เฮ้ยทุเรียนเฮ้ยเดี๋ยวนี้ทุเรียนก็ไม่ใช่ถูกด้วย ข้ามไหน ไหนดูสิ โอ๊ยติดเป้าโอ๊ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
นี่มันบ้านคนอื่นเขาปีนเข้ามาได้ไง
ไม่เป็นพอดี
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ครับผมช่วยตามจับด้วยครับปีนเข้ารั้วบ้านคนอื่นครับผม ครับขอบคุณมากครับเนี่ยพี่ ถ้าพี่ไม่ฟังผมเล่านี่ผมโดนชกหน้าไปแล้วนะเนี่ย
เป็นยังไงล่ะอยากกินทุเรียน เป็นจริงๆแล้วเนี่ย แม่ละขอร้องเถอะจะกินน่ะไปหาที่กินข้างนอกได้ไหมกรุณาอย่าเอาเข้าบ้านได้ไหมคือแม่เนี่ยทนกลิ่นทุเรียนไม่ได้จริงๆเสภา
เอางี้
เอาอย่างนี้ น้องมาร์คเอาไปกินเลย
ไหนๆพี่ก็ซื้อมาแล้วอ่ะเอาไป แบ่งกินในบ้านผมก็ได้ปะ
กินในบ้านได้เหรอ
ใช่พี่บ้านผมกินทุเรียนกันทั้งบ้านไม่มีปัญหา
กินทุเรียนกันทั้งบ้านเลยเหรอ
ทั้งบ้านเลยครับพี่ไม่มีปัญหาครับ
เสต่อไปนี้เวลาจะกินก็ รบกวนน้องมาร์คหน่อยนะ
ได้ครับ
ให้เสเขาไปกินบ้านโน้นแล้วกัน คนเวลาจะไม่ชอบกลิ่นทุเรียนเนี่ยมันก็ทนแม้กระทั่งกลิ่นไม่ได้จริงๆนะอย่าว่ากันคนชอบก็กิน แต่ก็ต้องหาวิธีกินไม่ใช่มารบกวนกลิ่นแบบนี้ แม่เอง แม่ก็ไม่รู้จะทำแก้ไขยังไงเพราะว่าแม่ไม่ชอบกิน เอาเป็นว่า ตามนี้ก็แล้วกันจะกินก็ไปหาที่กิน
ได้ครับงั้นก็ไปพี่ไป กินกัน
ขอโทษนะน้องนะ
ไม่เป็นไรพี่มาพี่ ไปพี่เร็ว ไปพี่ขอบคุณมากนะคุณแม่นะ ไป
ทุเรียนข้างบ้านหรือเปล่า
บ้านทางนี้เลยพี่มาเอาประตูรั้วพี่
ซื้อ
พี่เอาฝักใหญ่ใช่ไหมไป
กินสองบ้าน
อร่อยดิ รู้ไหมอยากกินของคนอื่นเขาอ่ะก็ต้องขอ
จริงพี่ไม่ได้ซื้อมาบาท2 บาทนะน้อง
ไม่ได้ให้ปีนข้ามรั้วไปขโมยของเขาไปเรื่อยเข้าใจเปล่าขอเนี่ยได้กินแน่นอน
อร่อยไหม
อร่อยเปล่า
อร่อยมาก
เหลือให้พี่กินด้วยนะ โอ้ยทิชชู่ไหม ทิชชู่ไหมทิชชู่เช็ดปากไหม
ไม่เป็นไร
ไม่หรอก
ชิ้นนี้ของพี่นะ
ชิ้นนี้ของหนู
ของพี่
ของผมอ่ะ
ของหนู
ป้าครับผมปวดฉี่มากเลยผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับ
ทำไมไปนานจังอ้าว
ขอบคุณป้ามากเลยนะครับ ถ้า
เข้าห้องน้ำเหรอ
ครับถ้าผมไม่ได้ป้านี่ผมแย่แน่เลยครับ ขอบคุณมากๆอีกครั้งนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณมากๆนะ
จ้ะจ้ะ โอ้ กระเป๋ายังอยู่ โอ้ นึกว่าพ่อหนุ่มนี่ไม่น่าไว้ใจซะอีก เก็บดีกว่า อ้าวพ่อหนุ่มมาอีกแล้วเหรอ
ผมขอเข้าห้องน้ำอีกรอบได้ไหมครับ
ป้าตามสบายตามสบาย สงสัยจะปวดหนักนะเนี่ย
ป้าแมวสวัสดีค่ะ
จ้ามากันแล้วเหรอ
ป้าแมวเป็นยังไงบ้างไม่เจอกันตั้งนาน
ใช่ป้าแมวช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ฝนไม่ตกหลายวัน <laughs> ก็เลยมารดน้ำต้นไม้
ป้าแมวแล้วรองเท้าใครอ่ะ
ก็มาขอเข้าห้องน้ำ
ป้าแมวรู้จักเหรอ
เมื่อวานเขาก็มาไม่เห็น
ป้าแมวให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านได้ยังไง
เขาไม่ขโมยของเหรออย่างนั้นอ่ะ
ไม่ก็เมื่อวานเขามารอบนึงแล้วไม่เห็นมีอะไรหายเลย
แต่ก็ไม่ได้เลยเอาคนแปลกหน้าเข้าบ้านไม่ได้
อะไรเนี่ย ก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้ขโมยหรอก มาหนึ่งแตกสี่
ป้ารออะไรล่ะ
โทรหารปภก่อนได้ไหม
โจรไปนู่นแล้วพี่มาร์คโจร
ทำไงอ่ะ
ก็วิ่งสิวิ่งไปจับเร็วๆ
รปภคะ จับโจรหมู่บ้าน4 คนค่ะ4